สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีให้สองคู่นะ เมื่อวานก็ วี พี ก็ให้สมาชิกส่วนตัวในแชทก็ ชนะไปสเปอร์ บินเบา ตูลูก็กินไป วันนี้ก็จะมาให้พาเลตเจอเวสต์แฮมเอาคู่นี้พาเวสต์แฮมต่อปป วันนี้แม่แม่แม่สตรีนะวันนี้ผมดูมาแล้ว วันนี้ผมให้อยู่เวสต์แฮมต่อปป คู่แรกสูงเต็มเกม คู่ที่สองบินเบาโอ้ย บอวิต้า เปิดบ้านต้อนรับสปอร์ติ้งลิสบอนสปอร์ติ้งบุกมาต่อลูกพวก สมเหตุสมผลเอ่อที่หนึ่งต่อท้ายตาราง ผมให้อยู่สปอร์ติ้งลิสบอนที่ลูกควบแล้วก็สูงเต็มเกมคู่นี้ ส่วน วี พี ผมจะให้สมาชิก ในกลุ่มไลน์แล้วก็ในในในแชทส่วนตัวสำหรับสมาชิกผมนะ กลุ่มเฟซก็รอดูเผื่อผมจะลงตัวสองตัว วันนี้ก็ฝากด้วยครับ ก็กดไลค์กด sub กด subscribe ผมด้วยกดถูกใจด้วย คอมเมนต์ได้คุยกันได้นะครับ ติดตามผม เผื่อมีของดีให้ เมื่อคืนก็สเต็ปห้าใบหนึ่งตายตัวหนึ่ง ตายมิลันเดส เล่นเจ้าบ้าน อีกใบหนึ่งก็ เล่นเบเบคาร่ามอนมอนซ่ายิงไป ตายใบใบละตัว วันนี้ก็เอาใหม่เอาใหม่ครับวันนี้